สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และเคเบิลท้องถิ่นเชียงใหม่ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกด้วยภาพการจัดพิธีรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 ที่ผ่านมาค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยสำนักงานสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จัดพิธีรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายถนอมอินทรกำเนิด นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมเอื้องคำ ชั้น 3 อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เกียรติอ่านพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมเบิกตัวนายกสภามหาวิทยาลัย เข้ารับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยดร.ถนอมอินทรกำเนิด นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้กล่าวความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งมีเนื้อความตอนหนึ่งว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะตั้งใจถวายงานอย่างเต็มความสามารถให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ดำเนินภารกิจตามพระราชโองการที่โปรดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 พร้อมกันนี้ได้กล่าวถึงนโยบายและทิศทางการดำเนินงานของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยมีคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ร่วมแสดงความยินดี และรับฟังการกล่าวนโยบายดำเนินงาน สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 ณ ห้องประชุมเอื้องคำ อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อเนื่องที่บรรยากาศการเฉลิมฉลองต้อนรับเทศกาลตรุษจีน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 กุมภาพันธ์ 2559 ณ ห้องประชุมเอื้องคำ ชั้น 3 อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นายเฉาเสี่ยวเหลียง กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ นครเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิด และกล่าวแสดงความยินดี ในงานเทศกาลตรุษจีน แลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรม เพื่อเฉลิมฉลองให้กับนักศึกษาโครงการแลกเปลี่ยน จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และผู้ร่วมงาน ภายในงานมีการแสดงจากนักศึกษาหลักสูตรภาษาจีน ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นักศึกษาโครงการแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยชนชาติกวางซี นักศึกษาทุนประเทศกัมพูชา และนักศึกษาเครือข่ายความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ซึ่งจัดโดยสำนักงานวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นอกจากนี้หลักสูตรภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังได้จัดงานเปิดประตูสู่สวงสวรรค์มหัศจรรย์แดนมังกร ครั้งที่ 14 ประจำปี 2559 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และรองกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมพิธีเปิดงาน ภายในงานมีการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน การประกวดร้องเพลงจีน พร้อมเต้นประกอบเพลง ซุ้มกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมจีน การประกวด Chinese Boy and Girl 2016 การแสดงจากนักศึกษาหลักสูตรภาษาจีน และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30-31 มกราคม 2559 ณ ลานอีเวนต์ฮอลล์ ชั้น G เมย่า ไลฟ์สไตล์ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีงานสำคัญ นั่นคือการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ 28 พิงคนครเกม ในช่วงนี้ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ มีข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว กีฬาพิงคนครเกมมาฝากกันค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ 28 พิงคนครเกม เตรียมความพร้อมแล้วทุกฝ่าย เน้นการต้อนรับอย่างประทับใจ และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ภายใต้คำขวัญ กลมเกลียว สามัคคี เชื่อมไมตรีเป็นหนึ่งเดียว Good Harmony Great Unity ผู้ช่วยศาสตราจารย์รุตประวัง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในฐานะประธานฝ่ายพิธีการ พิธีเปิด และพิธีปิดการแข่งขัน และกระถางคบเพลิง กีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ 28 พิงคนครเกม เปิดเผยว่า ขณะนี้กรรมการดำเนินการ ได้ทำการตกแต่งสถานที่ รวมถึงการซักซ้อมลำดับการแสดง ด้วยความร่วมมือจากนักศึกษาภาควิชาดนตรี และศิลปะการแสดง ภาควิชาศิลปกรรม และภาควิชาต่างๆ จำนวนทั้งสิ้นกว่า 1,000 คน เพื่อความสวยงามและความสมบูรณ์แบบในแต่ละชุดการแสดง โดยจะมีทั้งหมด 5 องค์ใหญ่ เป็นการแสดงที่ผสมผสานมัลติมีเดีย กับศิลปวัฒนธรรมล้านนา ด้วยแสง สี เสียงอย่างอลังการ รวมถึงการตีกลองสะบัดชัย และการฟ้อนเล็บศิลปะพื้นเมือง ที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มแม่บ้านเทศบาลเมือง เมืองแกนพัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 150 คน นอกจากนี้ยังมีการแปลอักษร และพลุดอกไม้ไฟตระการตาเพื่อสร้างบรรยากาศ และความประทับใจให้แก่ผู้ชม
ครับตอนนี้ก็ทุกฝ่ายนะครับที่ดูแลรับผิดชอบดำเนินการในเรื่องของพิธีเปิดและปิดนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เตรียมตกแต่งสถานที่นะครับแล้วก็ซ้อมคิวการแสดงนะครับซึ่งภาควิชาดนตรีและศิลปะการแสดงภาควิชาศิลปกรรมรวมถึงภาควิชาต่างๆที่จะมาสนับสนุนในการ ซ้อมพิธีเปิดนะครับตอนนี้ก็พร้อมอย่างเต็มที่ครับสำหรับประธานเปิดพิงคนครเกมนะครับก็คือท่านปนัดดาดิศกุลนะครับซึ่งท่านก็จะได้เดินทางมาเป็นประธาน ในการเปิดกีฬาในครั้งนี้แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับมากล่าวต้อนรับ ในฐานะที่เป็นพ่อเมืองนะครับกล่าวต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับนอกนั้นก็เป็นท่านอธิการบดีทั้ง8สถาบันของเรานะครับรวมถึงผู้สนับสนุนแล้วก็ นักกีฬาและก็ผู้ปกครองที่จะมาจากทั้ง8สถาบันของเรานะครับก็ ในฐานะของชาวเชียงใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับครับสำหรับการแสดงพิธีเปิดนะครับก็ มีอยู่5องค์การแสดงใหญ่ๆนะครับแล้วก็ชุดเล็กก็จะมี การตีกลองสะบัดชัยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 7-8 ใบนะครับ แล้วฟ้อนเล็บนะครับซึ่งเป็นศิลปะพื้นเมืองของเชียงใหม่นะครับได้รับความสนับสนุนจากกลุ่มแม่บ้าน เทศบาลเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับจำนวน150 คนนะครับมาฟ้อนเล็บต้อนรับท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในส่วนของการแสดงนั้นนะครับจำนวนนักแสดงนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งสิ้นก็เกือบ 1,000 คนนะครับในการที่จะร่วมแสดงทั้ง 5 องค์สำหรับส่วนคบเพลิงนะครับเราก็ไปรับไฟมหามงคลจากพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับซึ่งเป็นไฟที่เขาจุดบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพตลอดทั้งปีซึ่งไม่มีวันดับนะครับเราก็อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสนะครับเป็นประธานในการจุดนะแล้วก็เราก็ขึ้นไปรับมาแล้วก็จะส่งต่อมอบให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับไฮไลท์ของการจุดคบเพลิงนั้นนะครับเราก็จะใช้วิถีประเพณีของชาวล้านนานะครับเป็นสื่อในการที่จะนำไฟขึ้นสู่ กระถางคบเพลิงนะครับซึ่งก็คงจะเรียนให้ท่านทราบนะครับคร่าวๆแล้วก็ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านก็คงจะได้ไปชมการจุดกระถางคบเพลิงในพิงคนครเกมในครั้งนี้ครับนักศึกษาราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับเพื่อสร้างความประทับใจ ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และก็ชั้นปีที่2นะครับก็จะขึ้น อัฒจันทร์นะครับแปลอักษรนะครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของการแสดงนั้นเราก็ผสมผสานมัลติมีเดียนะครับกับศิลปวัฒนธรรมของล้านนาเรานะครับเป็นการนำเสนอผสมผสานกันนะครับโดยใช้เมนสเตเดียมสนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่นะครับซึ่งก็ใช้นักแสดงและก็ทีมงานค่อนข้างจะมากนะครับในส่วนของพลุนั้นก็มีอยู่หลายๆชุดนะครับก็คงจะสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมชมพิธีเปิดพิงคนครเกมของเราในครั้งนี้ด้วยครับ
เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2559 คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ และจัดการแถลงข่าวกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ 28 พิงคนครเกม นำคณะนักศึกษาร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเชิญชวนผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมส่งกำลังใจ ให้กำลังใจให้ทัพนักกีฬา ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ 28 พิงคนครเกมซึ่งมีการแข่งขันในระหว่างวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ 2559 จำนวน 15 ชนิดกีฬา ได้แก่ มวยไทยสากล กรีฑา ลอนเทนนิส เซปักตะกร้อ เทควันโด เทเบิลเทนนิส บาสเกตบอล แบดมินตัน ฟุตซอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด แฮนด์บอล มวยไทย และเปตอง ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ซึ่งมีกำหนดจัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2559 ณ สนามกีฬากลาง สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี และนี่คือเรื่องราวรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่ที่ทันข่าวราชภัฏได้นำเสนอให้กับประชาคมชาวราชภัฏเชียงใหม่และคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมกันค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันพิมพ์สิริจินาจันทร์และทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ